มีประเทศหนึ่งบนโลกใบนี้ครับ ที่ไม่ว่าจะเจอกับวิกฤตเลวร้ายสักกี่ครั้ง พวกเขากลับเปลี่ยนมัน ให้กลายเป็นบันไดไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้ทุกๆ ครั้งไป คุณพอจะเดาออกไหมครับ ว่าผมกำลังพูดถึงประเทศอะไร ใช่แหละครับ ญี่ปุ่นนั่นเอง และเบื้องหลังความแข็งแกร่งของพวกเขา มีบทเรียนที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายเลย วันนี้ผมเลยอยากจะชวนคุณมาแกะรอยเบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของพวกเขา ที่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญหรือโชคช่วยอะไรเลยนะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากคำคำเดียวครับ คือคำว่าวิกฤต ที่ในตอนแรกเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นคำสาป แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ผมรับรองเลยนะครับ ว่าพอฟังเรื่องนี้จบแล้วเนี่ย คุณจะมองปัญหาที่กำลังเจออยู่ในชีวิตตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ เรามาเริ่มกันที่วิกฤตลูกแรกของพวกเขากันเลยดีกว่าครับ ผมขอเรียกมันว่าวิกฤตแห่งการเปิดใจ เมื่อโลกทั้งใบ บีบให้พวกเขาต้องยอมแพ้ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อ100กว่าปีก่อนนู้นเลย ญี่ปุ่นในยุคนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่ปิดตัวเองอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ คือไม่ค้าขาย ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่สุงสิงกับโลกภายนอกเลย พวกเขามีความเชื่อมั่นในวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของตัวเองที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปี มีวิถีชีวิตแบบซามูไร มีโชกุนเป็นผู้ปกครอง ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุขดีในโลกของพวกเขาเองนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั่นเอง โลกภายนอกโดยเฉพาะโลกตะวันตกเนี่ยเขาไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ครับ เขากำลังอยู่ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม มีการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ มีการสร้างเรือกลไฟ มีการสร้างปืนใหญ่ที่ทรงอานุภาพ พูดง่ายๆก็คือ โลกข้างนอกเนี่ยเขากำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ญี่ปุ่นกำลังเดินอย่างช้าๆ อยู่ในโลกของตัวเอง และวันหนึ่งครับ ความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลงจนหมดสิ้น เมื่อมีเรือรบขนาดมหึมาสีดำทะมึนของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นำโดยนายพลเรือแมทธิวเพอร์รี่ แล่นเข้ามาจอดเทียบท่าที่อ่าวเอโดะหรือก็คือโตเกียวในปัจจุบันนั่นเองครับ การมาถึงของเรือรบที่ญี่ปุ่นไม่เคยเห็นมาก่อน พร้อมกับเทคโนโลยีปืนใหญ่ที่ล้ำสมัยเนี่ย มันสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับคนญี่ปุ่นทั้งประเทศเลยนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ การมาครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อท่องเที่ยวหรือมาเจริญสัมพันธไมตรีนะครับ แต่เขามาพร้อมกับคำขาด คำขาดที่บังคับให้ญี่ปุ่นต้องเลือกครับ ระหว่างการเปิดประเทศเพื่อทำการค้ากับโลกตะวันตก หรือเจอกับแสนยานุภาพทางทหารที่พวกเขาไม่มีทางต่อกรได้เลย เอาล่ะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าด้วยศักดิ์ศรีของเป็นชาติที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ยาวนาน ญี่ปุ่นจะต้องลุกขึ้นสู้สุดใจขาดดิ้นใช่ไหมครับ แต่คุณเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และนี่แหละครับคือจุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดจุดแรกของพวกเขา แทนที่จะเลือกการต่อสู้ที่รู้อยู่แก่ใจว่าจะต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยับแน่นอน เหล่าผู้ปกครองของญี่ปุ่นในยุคนั้น กลับเลือกที่จะทำในสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดครับ นั่นก็คือการยอมรับความจริง พวกเขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เทคโนโลยีของเรามันล้าหลังกว่าเขามากจริง ๆ ดาบซามูไรมันไม่สามารถสู้กับปืนใหญ่ได้อีกต่อไปแล้วนะ การปิดประเทศต่อไปมีแต่จะทำให้เรายิ่งอ่อนแอลง และถูกทิ้งไว้ข้างหลังไปเรื่อยๆนะครับ การยอมรับความจริงอันเจ็บปวดนี้แหละครับ ที่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดครั้งยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นเลย พวกเขาไม่ได้มองว่าการยอมเปิดประเทศเนี่ยคือความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายอดสูนะครับ แต่พวกเขามองว่ามันคือโอกาส โอกาสที่จะได้เรียนรู้จากโลกภายนอกที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย และสิ่งที่พวกเขาทำต่อจากนั้นนะครับ มันน่าทึ่งมากๆเลย พวกเขาไม่ได้แค่เปิดท่าเรือให้คนนอกเข้ามาค้าขายเท่านั้นเอง แต่พวกเขาเลือกที่จะเปิดใจอย่างแท้จริงครับ คือส่งคนญี่ปุ่นที่เก่งที่สุด ฉลาดที่สุดในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นซามูไรรุ่นใหม่ หรือปัญญาชนต่างๆ เดินทางออกไปทั่วโลกเลยครับ ทั้งอเมริกา ทั้งยุโรป เพื่อไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ญี่ปุ่นยังขาดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีการทหาร การสร้างโรงงานอุตสาหกรรม การเมืองการปกครองในระบอบใหม่ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม หรือแม้กระทั่งเรื่องการศึกษา พูดง่ายๆก็คืออะไรที่โลกตะวันตกเขามีและทำให้เขาแข็งแกร่งได้ ญี่ปุ่นส่งคนไปเรียนรู้มาให้หมดเลยครับ พวกเขาเรียนรู้แบบไม่อายเลยนะครับ ยอมเป็นนักเรียนเพื่อที่จะกลับมาเป็นครูให้กับประเทศของตัวเอง พวกเขากลับมาพร้อมกับองค์ความรู้ใหม่ๆ พร้อมกับวิสัยทัศน์ที่มันกว้างไกลกว่าเดิม แล้วก็นำความรู้เหล่านั้นแหละครับ มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จนทำให้ญี่ปุ่นสามารถก้าวขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจของเอเชียได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบปีเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้มันให้บทเรียนที่ล้ำค่ากับชีวิตเราได้เลยนะครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่มันใหญ่มากๆในชีวิต หรือกำลังรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองพ่ายแพ้ ถูกปฏิเสธ หรือถูกบีบให้ต้องยอมรับในความจริงบางอย่างที่มันเจ็บปวด ลองอย่าเพิ่งมองว่ามันคือจุดจบสิครับ ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ดู ว่านี่อาจจะเป็นเหมือนกับตอนที่เรือรบของอเมริกามาจอดเทียบท่าชีวิตของคุณก็ได้ มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากจักรวาล ที่กำลังจะบอกเราว่า เฮ้ย ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ถึงเวลาที่ต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ แล้ว ความล้มเหลวหรือการถูกปฏิเสธในวันนี้นะครับ มันอาจจะเป็นแค่ประตูบานแรก ที่เปิดโอกาสให้เราได้ไปเรียนรู้จากคนอื่น ได้เปิดรับแนวคิดใหม่ ๆ หรือได้ทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยกล้าทำในชีวิตมาก่อนเลย ใครจะไปรู้จริงไหมครับ
เอาล่ะครับ นั่นเป็นแค่วิกฤตแรกเท่านั้นเองนะครับ ที่สอนให้พวกเขารู้จักการเปิดใจ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะหลังจากที่พวกเขาพัฒนาประเทศจนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจได้แล้วเนี่ย พวกเขาก็ก่อสงคราม แล้วก็พ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งนำมาสู่วิกฤตลูกที่สองที่ผมบอกได้เลยว่ามันหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าลูกแรกหลายเท่าตัวนัก ผมขอเรียกมันว่า วิกฤตแห่งการล่มสลาย เมื่อไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปแล้ว เรื่องราวในช่วงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเป็นชีวิตคนก็เหมือนกับคนที่ล้มละลายจนหมดเนื้อหมดตัวเลยครับ หลังจากที่ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่สองอย่างไม่มีเงื่อนไข สภาพของประเทศในตอนนั้นเนี่ยมันเกินกว่าคำว่าพังพินาศไปมากครับ เมืองใหญ่ ๆ ที่เคยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอย่างโตเกียวโอซาก้าถูกทิ้งระเบิดจนกลายเป็นซากปลักหักพังไปหมดทั้งเมืองเลย โรงงานอุตสาหกรรมที่เคยเป็นหัวใจสำคัญในการผลิตก็ถูกทำลายจนใช้การอะไรไม่ได้ ระบบเศรษฐกิจล่มสลายอย่างสิ้นเชิง ผู้คนนับล้านล้านคนต้องไร้ที่อยู่อาศัย ขาดแคลนอาหารและยารักษาโรค สภาพจิตใจของผู้คนก็ย่ำแย่ สิ้นหวัง มองไปทางไหนก็ไม่เห็นอนาคตเลยครับ พูดง่ายๆก็คือญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยครับ ไม่เหลือทั้งศักดิ์ศรี ไม่เหลือทั้งความมั่งคั่ง ไม่เหลืออะไรให้ต้องเสียอีกต่อไปแล้วจริงๆ แต่คุณเชื่อไหมครับ ในความมืดมิดที่สุดนี้เองที่พวกเขากลับมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ และจุดพลิกผันในวิกฤตครั้งนี้ มันก็เกิดขึ้นจากความคิดที่ว่า ในเมื่อเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไป นี่แหละครับ ความพ่ายแพ้และความล่มสลายที่มันดูเหมือนจะเป็นจุดจบเนี่ย มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยญี่ปุ่นออกจากพันธนาการเดิมๆครับ พวกเขาไม่สามารถกลับไปแข่งขันกับชาติอื่นด้วยปริมาณการผลิต หรือด้วยกองทัพที่ยิ่งใหญ่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะต้นทุนทุกอย่างมันพังไปหมดแล้ว แต่มันก็ทำให้พวกเขาหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งเดียวที่ยังพอจะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ นั่นก็คือคุณภาพครับ แต่ไม่ใช่แค่คุณภาพธรรมดานะครับ แต่เป็นคุณภาพในระดับที่เรียกได้ว่าอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียว พวกเขาเปลี่ยนแนวคิดใหม่หมดเลยครับ จากที่เคยพยายามจะผลิตของให้ได้เยอะๆ ราคาถูกๆ แข่งกับคนอื่น ตอนนี้พวกเขาคิดกลับกันเลย คือเราจะผลิตของให้ได้น้อยชิ้นลงก็ได้ แต่ทุกชิ้นที่ออกจากโรงงานของเราจะต้องเป็นของที่ดีที่สุด ทนทานที่สุด ประหยัดที่สุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ แนวคิดนี้มันถูกปลูกฝังลงไปในทุกอณูของภาคการผลิตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กๆ หรือบริษัทใหญ่ ๆ ก็ตาม คุณลองนึกภาพตามนะครับ จากประเทศที่ก่อนสงครามเนี่ยเคยถูกมองว่าเป็นของก๊อปปี้ราคาถูกจากโลกตะวันตก กลายเป็นว่าหลังสงคราม พวกเขาทุ่มเทชีวิตจิตใจให้กับการพัฒนาคุณภาพสินค้าอย่างจริงจัง จนคำว่า Made in Japan เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ ความทนทาน และความเป็นเลิศที่สุดในโลกไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า กล้องถ่ายรูป หรือนาฬิกา ถ้ามีคำว่า Made in Japan แปะอยู่เนี่ย ผู้คนทั่วโลกต่างก็ยอมรับในคุณภาพแบบไม่มีข้อกังขาเลยจริง ๆ บทเรียนสำหรับชีวิตของเราจากเรื่องนี้นะครับ มันทรงพลังมากๆเลย บางครั้งเนี่ย ความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ทำให้เราได้หันกลับมาโฟกัสกับแก่นที่แท้จริงของตัวเราเองก็ได้ครับ เวลาที่เราสูญเสียสิ่งต่างๆ รอบตัวไป ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ตำแหน่งหน้าที่หรือชื่อเสียง บางทีมันอาจจะทำให้เราได้ค้นพบว่า อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวเราที่เราจะไม่มีวันเสียมันไป เหมือนกับที่ญี่ปุ่นค้นพบคำว่าคุณภาพนั่นเองครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังเจอกับความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต หรือรู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลวไม่เป็นท่า ลองหยุดพักแล้วถามตัวเองดูนะครับว่า ในวันที่เราไม่เหลืออะไรเลยแบบนี้ อะไรคือแก่นแท้ของเรา หรือเราจะใช้โอกาสที่เหมือนจะเลวร้ายที่สุดนี้ เพื่อสร้างสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในแบบฉบับของเราออกมาได้อย่างไรบ้าง คำตอบที่คุณได้ มันอาจจะทำให้คุณลุกขึ้นมาสร้างตำนานบทใหม่ของตัวเองได้เหมือนที่ญี่ปุ่นทำก็เป็นได้นะครับ แล้วเรื่องราวก็เดินทางมาถึงวิกฤตลูกสุดท้ายที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ วิกฤตแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อโลกบังคับให้ต้องปรับตัว หลังจากที่ญี่ปุ่นใช้เรื่องคุณภาพสร้างชาติขึ้นมาใหม่จนกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งนะครับ พวกเขาก็เข้าสู่ยุคทองทางเศรษฐกิจเลยครับ ในช่วงทศวรรษที่ 70-80 เนี่ย ญี่ปุ่นเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากๆ อุตสาหกรรมหนักของพวกเขาเนี่ย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์และเหล็กกล้าเนี่ย ครองตลาดโลกเลยก็ว่าได้ ทุกอย่างดูเหมือนจะกำลังไปได้สวยใช่ไหมครับ แต่แล้ววิกฤตที่ไม่คาดฝันมันก็มาเยือนอีกครั้งจนได้ครับ วิกฤตครั้งนี้มีชื่อว่าวิกฤตการณ์น้ำมัน หรือที่เรียกว่า oil shock นั่นเอง อยู่ดีๆ กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลก หรือที่เรียกว่า OPEC เนี่ยเขาก็ประกาศขึ้นราคาน้ำมันแบบพรวดพราดเลยครับ ซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงกับญี่ปุ่นอย่างรุนแรงเลย เพราะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าพลังงานและน้ำมันจากต่างประเทศเกือบจะ 100%เลยครับ พอน้ำมันแพงขึ้น ต้นทุนการผลิตทุกอย่างมันก็สูงขึ้นตามไปด้วยเหมือนกับเงาตามตัวเลย เศรษฐกิจที่เคยเติบโตอย่างร้อนแรงก็ต้องสะดุดอาการลงอย่างกระทันหันเลย มาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะคิดว่า ญี่ปุ่นคงจะพยายามหาทางตรึงราคาสินค้า หรือพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะรักษาอุตสาหกรรมหนักที่เคยสร้างความสำเร็จให้กับพวกเขาเอาไว้ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่พวกเขาทำมันกลับเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดและมองการไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่ก็คือจุดพลิกผันครั้งที่ 3 แทนที่จะยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆที่เคยสร้างขึ้นมากับมือ ญี่ปุ่นกลับเลือกที่จะปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ครับ พวกเขามองเห็นแล้วว่าโลกมันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกแล้ว ยุคของพลังงานราคาถูกมันจบลงแล้ว การดันทุรังทำอุตสาหกรรมหนักแบบเดิมต่อไปมีแต่จะเจ็บตัวมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเลยตัดสินใจปรับเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศครั้งใหญ่เลย จากที่เคยเน้นผลิตรถยนต์คันใหญ่ ๆ เครื่องยนต์แรงๆที่กินน้ำมันเยอะๆ พวกเขาก็หันมาทุ่มเทวิจัยและพัฒนารถยนต์ขนาดเล็ก ที่ประหยัดน้ำมันอย่างจริงจัง จนเป็นผู้นำตลาดรถยนต์ประหยัดน้ำมันของโลกมาจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียวครับ และในขณะเดียวกันนั่นเอง พวกเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ แต่ยังหันไปลงทุนในอุตสาหกรรมประเภทใหม่ๆ ที่มันไม่ได้พึ่งพาน้ำมันมากเท่าเดิม แต่ใช้องค์ความรู้และเทคโนโลยีขั้นสูงแทน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เซมิคอนดักเตอร์ หรือแม้กระทั่ง robotics อุตสาหกรรม ซึ่งการตัดสินใจปรับตัวในวันนั้นแหละ ที่ทำให้ญี่ปุ่นสามารถก้าวข้ามวิกฤตพลังงานมาได้ และก็ยังคงรักษาความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีของโลกมาได้จนถึงปัจจุบันนี้เองครับ
บทเรียนสุดท้ายสำหรับชีวิตของเราในวันนี้นะครับ มันเรียบง่ายแต่จริงมากๆเลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันมาถึงทางตันแล้ว หรือว่าวิธีการเดิมๆที่เคยใช้แล้วมันได้ผลมาตลอด ตอนนี้มันกลับใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว นั่นอาจจะเป็นสัญญาณจากจักรวาลที่กำลังบอกให้คุณต้องเปลี่ยนได้แล้วครับ อย่าไปกลัวการปรับตัวหรือการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เพราะบ่อยครั้งที่โอกาสใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม มันมักจะซ่อนตัวอยู่หลังการเปลี่ยนแปลงเสมอ เหมือนกับที่ญี่ปุ่นค้นพบอุตสาหกรรมไฮเทคหลังวิกฤตน้ำมันนั่นแหละครับ ลองกล้าที่จะทิ้งความสำเร็จเก่าๆดูบ้าง แล้วลองเปิดใจมองหาเส้นทางใหม่ๆดู บางทีคุณอาจจะเจอหนทางที่พาคุณไปได้ไกลกว่าเดิม และยั่งยืนกว่าเดิมก็เป็นได้ครับ และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับทุกคน ท้ายที่สุดแล้วความยิ่งใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นจากปาฏิหาริย์หรือโชคช่วยอะไรเลย แต่มันเกิดจากการที่พวกเขามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมต่อคำว่าวิกฤตต่างหากล่ะครับ คุณเห็นรูปแบบที่เหมือนกันในทั้ง 3 วิกฤตไหมครับ วิกฤตแรกสอนให้เปิดใจ วิกฤตที่ 2 สอนให้กลับมาหาแก่นแท้ และวิกฤตที่ 3 สอนให้ปรับตัว ทุกๆ ครั้งที่วิกฤตมาเยือน พวกเขาไม่ได้วิ่งหนี ไม่ได้ปฏิเสธ หรือไม่ได้ฟูมฟายกับมันนะครับ แต่พวกเขายอมรับมัน เรียนรู้จากมัน แล้วก็ใช้มันเป็นพลังขับเคลื่อนให้ตัวเองต้องเติบโตไปอีกขั้นให้ได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังเจอกับปัญหา หรือวิกฤตอะไรบางอย่างในชีวิต ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยหรือใหญ่หลวงแค่ไหนก็ตาม ลองมองมันในมุมใหม่ดูนะครับ ลองหยุดถามตัวเองด้วยความสิ้นหวังว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับฉันด้วย แต่ลองเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นคำถามที่สร้างสรรค์กว่านั้นดูครับ ลองถามตัวเองว่า วิกฤตนี้กำลังจะสอนอะไรฉันกันแน่ หรือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตครั้งนี้มันคืออะไร ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าถ้าคุณสามารถเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อปัญหาได้แบบนี้ คุณก็จะสามารถพลิกทุกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณได้ เหมือนกับที่ประเทศญี่ปุ่น ได้พิสูจน์ให้โลกทั้งใบได้เห็นมาแล้วนั่นเองครับ